เลื่อนไปอีก อ่า อยากให้เห็นชาย
ขออนุญาตทดสอบ
ชาย
ต้องยืนแล้วงั้น
ไมค์นักร้องค่ะ เสียงตะโพ
มันจะไปบังคนข้างหลัง
นปะตึงเทงขึ้นสาทุกยาม กึกก้องกลางวานไป ทั่วลานปรำพิธี พวกเราทีมวาดลายศิลป์ในนามวงดนตรีลูกทุ่งช่อชวนชมโรงเรียนบ้านทุ่งกระโตนอำเภอบางสะพานน้อยพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พระดั่งจันทร์ฉายแสงแจ่มจรัส พระผู้ทรงจริยวัตรสง่าศรี พระผู้ทรงวิจิตรศิลป์คุณความดี พระจรัสศรีเป็นร่มโพ เหล่าปวงข้าประชาไทย บุญแผ่นดินไทย มี กุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นคำนับพระทัย ความดีพระองค์เลอล้ำ เกินถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลไกล
เพราะว่าตรงนี้หัวคุณลุงบัง
พ้องกายห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาด ประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะ ทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพ ศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ หลายร้อยปีดีดัก กาลัก คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า ศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มีเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในครั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ทรงเป็นแก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระสงฆ์ทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่งเทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับวาดลายศิลป์โรงเรียนทุ่งกระโตนครับ